คุณเคยรู้สึกแบบนี้ไหมครับ นอนตั้งแต่สองทุ่ม แต่พอถึงตีสามก็ตื่น แล้วก็กลับไปหลับต่อไม่ได้อีก ทั้งที่ก็คิดว่าเรานอนเร็วน่าจะดีต่อสุขภาพ ใช่ไหมครับ แต่อย่างแปลกเลยเนอะ ยิ่งนอนเร็ว บางทีมันกลับยิ่งรู้สึกว่าหลับไม่ลึก จริง ๆ แล้วเรื่องนี้ไม่ใช่แค่เราเป็นคนเดียว แต่มันเกี่ยวกับสิ่งที่เปลี่ยนไปในร่างกายตอนเราอายุมากขึ้น ร่างกายของคนวัย ห้าสิบถึงเจ็ดสิบ มีจังหวะนอนของตัวเอง ถ้าเราเข้านอนผิดจังหวะ ถึงนอนนานก็อาจไม่สดชื่นอยู่ดีครับ วันนี้เราจะมาคุยกันครับว่า เวลานอนที่เหมาะกับร่างกายของคนวัยนี้จริง ๆ คือช่วงไหนกันแน่ แล้วเราจะปรับยังไงให้หลับสนิทขึ้น โดยไม่ต้องพึ่งยา เริ่มกันที่เหตุผลแรกครับทำไมนอนเร็วเกินไปถึงหลับไม่ลึก เคยรู้สึกไหมครับว่าทำไมบางวันเรานอนตั้งแต่หัวค่ำแต่กลับตื่นตั้งแต่ตีสามแล้วพอตื่นก็เหมือนตาสว่างไปเลย ทั้งที่ร่างกายยังต้องการพักผ่อน มันไม่ใช่แค่ความเคยชินครับ แต่มันมีคำอธิบายอยู่ในตัวของร่างกายเรานี่แหละ หลายคนมีความเชื่อว่า นอนเร็วเท่ากับนอนได้เต็มอิ่ม ซึ่งมันอาจจะจริงสำหรับวัยรุ่นหรือวัยทำงาน แต่กับคนวัย ห้าสิบ ขึ้นไป มันไม่ใช่อย่างนั้นเสมอไป เพราะร่างกายเราเปลี่ยนไปแล้ว วงจรชีวภาพที่ควบคุมการนอนหลับ หรือที่เรียกกันว่า circadian rhythm มันทำงานต่างจากเดิม ลองนึกภาพนะครับ ระบบในร่างกายของเราเหมือนวงออเคสตราที่มีการเล่นดนตรีตามจังหวะ ทุกอย่างต้องประสานกันให้ดี ทั้งอุณหภูมิร่างกาย การหลั่งฮอร์โมน ความดันโลหิต และเมลาโทนิน ซึ่งเป็นฮอร์โมนที่ช่วยให้เรารู้สึกง่วง คิดดูนะครับ ถ้าเราขึ้นเวทีเร็วเกินไป ในขณะที่นักดนตรียังซ้อมไม่เสร็จ เพลงมันก็จะเพี้ยน นี่แหละครับ คือสิ่งที่เกิดขึ้นเวลาเรานอนเร็วเกินไป ในช่วงที่ร่างกายยัง active อยู่ สิ่งหนึ่งที่คนส่วนใหญ่มองข้าม คือช่วงเวลาที่ร่างกายเริ่มเข้าสู่โหมดหลับลึก มันไม่ได้เกิดทันทีที่เรานอนลงบนเตียงนะครับ ร่างกายต้องใช้เวลาปรับตัวก่อน โดยเฉพาะช่วงอุณหภูมิร่างกายเริ่มลดลง และเมลาโทนินเริ่มพุ่งสูงขึ้น ซึ่งมักจะเกิดช่วงประมาณ ยี่สิบเอ็ดนาฬิกาสามสิบ ถึง ยี่สิบสองนาฬิกาสามสิบ นาที เพราะฉะนั้นถ้าเรานอนตั้งแต่สองทุ่ม สมองยังไม่พร้อมจะหลับลึก ก็เลยเกิดเป็นอาการพลิกไปมา ฝันเยอะ ตื่นกลางดึก แล้วพอตีสองตีสามร่างกายกลับเข้าสู่จังหวะของการหลับตื้นพอดี ตื่นง่ายขึ้น และกลับไปหลับยาก งานวิจัยจาก Harvard Medical School ชี้ว่าคนที่นอนก่อน ยี่สิบเอ็ด นาฬิกา มีแนวโน้มตื่นกลางดึกมากกว่าคนที่นอนช่วง ยี่สิบสอง ถึง ยี่สิบสาม นาฬิกาถึง สามสิบเปอร์เซ็นต์และหลายคนรายงานว่าคุณภาพการนอนต่ำกว่า ถึงแม้จะนอนรวมกันแล้วดูเหมือนได้ เจ็ดถึงแปด ชั่วโมง แต่กลับรู้สึกไม่สดชื่นตอนเช้า เหมือนนอนไม่เต็มอิ่มเลย นั่นเพราะช่วงหลับลึกที่มีคุณภาพสูงสุดของร่างกาย มันเกิดช้าไป หรืออาจพลาดไปเลย เพราะนอนผิดจังหวะ แล้วมันสำคัญขนาดไหนล่ะครับ ไอ้ช่วงหลับลึกที่ว่านี้ มันคือช่วงที่ร่างกายหลั่งโกรทฮอร์โมน ช่วงที่เซลล์ต่างๆ ฟื้นฟู ซ่อมแซมกล้ามเนื้อ สมองก็ได้พักจริง ๆ ถ้าเรานอนผิดจังหวะแล้วไม่ได้หลับลึกพอ ต่อให้เวลานอนเยอะก็ไม่ช่วย คุณภาพแย่เหมือนเดิม อีกจุดที่หลายคนมองไม่เห็น คือระบบประสาทอัตโนมัติของเรายังตื่นตัวอยู่ช่วงหัวค่ำ โดยเฉพาะถ้าเราเพิ่งกินข้าวเสร็จใหม่ๆ หรือยังดูทีวี เล่นมือถืออยู่ สมองยัง active อยู่ครับ ถ้าไปนอนตอนนั้น แม้ตาจะปิด แต่คลื่นสมองยังวิ่งไปมา มันเลยเข้าสู่สภาวะหลับตื้น หรือบางคนฝันเยอะ ตื่นมากลางดึกแล้วจำฝันได้ละเอียดเลย อันนี้ก็สำคัญนะครับ เพราะถ้าเราหลับลึกน้อย ฝันจะเยอะขึ้นเรื่อยๆ พอสมองทำงานเยอะในช่วงหลับ ฝันก็เหมือนกับเรากำลังคิดเรื่องเครียดระหว่างนอน มันเลยไม่สดชื่นเหมือนตอนที่หลับแบบนิ่งๆ ไม่มีฝันมากวน ทีนี้หลายคนอาจจะถามว่า แล้วถ้านอนไม่พอจะไม่ดีกว่าเหรอคำตอบคือเราไม่ได้บอกให้นอนน้อยนะครับ แต่เรากำลังพูดว่าต้องนอนให้ถูกจังหวะ เพราะการนอนที่ดีไม่ใช่ปริมาณ แต่คือคุณภาพด้วย ถ้านอนไป แปด ชั่วโมง แต่มีช่วงหลับลึกแค่ครึ่งชั่วโมง มันก็เหมือนชาร์จแบตไม่เต็ม เพราะฉะนั้นสิ่งที่อยากให้มองใหม่เลยก็คือ ไม่ใช่นอนเร็วเท่ากับดี แต่ควรเป็นนอนให้ตรงกับวงจรร่างกายของเราจะดีที่สุด บางคนอาจจะเหมาะกับเข้านอนช่วง ยี่สิบสองนาฬิกาสามสิบ บางคนอาจขยับไป ยี่สิบสามนาฬิกานิดๆก็ยังได้ แต่ต้องดูว่าเราหลับง่าย หลับลึกหรือเปล่า ตื่นมากลางดึกบ่อยไหม อันนั้นต่างหากคือสัญญาณที่แท้จริง แค่นี้ก็น่าจะพอเห็นภาพแล้วครับ ว่าการนอนเร็วเกินไป อาจจะเป็นสาเหตุของการหลับไม่ลึกในหลายๆ คนโดยไม่รู้ตัว แล้วถ้าร่างกายเรามีอะไรเปลี่ยนไปตามวัย เรื่องนอนก็ควรปรับตามให้เหมาะด้วยเหมือนกัน เดี๋ยวในข้อถัดไปเราจะไปดูครับว่า ร่างกายของเราพออายุเยอะขึ้น มันมีอะไรเปลี่ยนไปบ้าง ที่ส่งผลต่อวงจรการนอน แบบเงียบๆ โดยที่เราไม่รู้ตัวเลย ว่าแต่ช่วงนี้คุณเข้านอนกันประมาณกี่โมงครับ แล้วรู้สึกว่านอนได้เต็มอิ่มไหม หรือยังตื่นกลางดึกบ่อยๆอยู่ ลองมาแชร์กันในคอมเมนต์ได้นะครับ บางทีเราจะได้เห็นว่าคนอื่นก็เจอเหมือนกัน มันช่วยให้รู้สึกว่าไม่ได้เจออยู่คนเดียว และอาจมีวิธีดีๆ มาแลกเปลี่ยนกันด้วยครับ มาต่อกันที่หัวข้อที่ สอง ครับ ร่างกายผู้สูงอายุเปลี่ยนไปยังไงเมื่ออายุเยอะขึ้น หลายคนอาจยังไม่รู้ว่าสิ่งที่เปลี่ยนแปลงไปในร่างกายเราโดยไม่รู้ตัว มันส่งผลต่อคุณภาพการนอนอย่างชัดเจนมากๆ และบางอย่างก็ไม่สามารถฝืนได้ด้วยพลังใจนะครับ เพราะมันเป็นระบบอัตโนมัติที่เปลี่ยนไปตามวัย เราแค่ต้องเข้าใจมัน แล้วค่อยๆ ปรับตัวให้เข้ากัน เริ่มจากเรื่องที่น่าสนใจมาก ๆ อย่าง Circadian Rhythm หรือที่หลายคนเรียกว่านาฬิกาชีวิต มันเป็นระบบที่ควบคุมเวลาตื่น เวลาง่วง เวลากิน เวลาที่อุณหภูมิร่างกายขึ้นลงทั้งหมด ซึ่งระบบนี้จะค่อยๆ ขยับตามอายุ ยิ่งอายุมากขึ้น วงจรนี้จะขยับให้เรารู้สึกง่วงเร็วขึ้น ตื่นเช้าขึ้น และมีช่วงที่รู้สึก energetic สั้นลง ยกตัวอย่างง่ายๆ คือ ถ้าตอนอายุ สามสิบ ร่างกายเริ่มหลั่งเมลาโทนินตอน สี่ ทุ่ม พออายุ หกสิบ มันจะเริ่มหลั่งตั้งแต่ สาม ทุ่มเลย และนั่นคือสาเหตุที่หลายคนบอกว่า พออายุเยอะแล้วง่วงเร็วแบบไม่รู้ตัว แต่มันไม่ได้แปลว่าถ้าง่วงเร็วแล้วนอนไปเลยจะดีเสมอไปนะครับ เพราะสิ่งที่เกิดขึ้นตามมาคือ หลายคนจะตื่นเร็วผิดปกติ ตีสองตีสามตื่นขึ้นมาแบบเต็มตาเลย ซึ่งจริงๆ ก็ยังนอนไม่ครบตามที่ร่างกายต้องการ พอจะฝืนหลับต่อก็หลับยาก เพราะวงจรหลับเริ่มกลับมา active อีกแล้วทำให้รู้สึกเหมือนนอนไม่อิ่ม ทั้งที่ดูเหมือนนอนนาน ที่น่าสนใจอีกอย่างคือ อุณหภูมิร่างกายของคนสูงวัยจะลดลงเร็วในช่วงค่ำ พออุณหภูมิลดลง เราจะรู้สึกง่วงง่าย แต่ถ้าเราเข้านอนตอนนั้นเลย ร่างกายอาจยังไม่ผ่านกระบวนการเข้าสู่ช่วงหลับลึกเต็มรูปแบบ มันเลยกลายเป็นการหลับที่ไม่ลึก วนเวียนกับช่วงหลับตื้นอยู่ตลอด อีกระบบที่เปลี่ยนคือ กลไกการหลั่งเมลาโทนิน ซึ่งเป็นฮอร์โมนที่ควบคุมการหลับ มันไม่ได้แค่หลั่งเร็วขึ้นนะครับ แต่มันยังหลั่งน้อยลงด้วย หมายความว่าแม้จะง่วงเร็ว แต่คุณภาพการหลับอาจแย่ลง เพราะไม่มีตัวช่วยให้หลับลึกพอ ยิ่งถ้าเรามีแสงไฟจ้าๆอยู่รอบตัวตอนหัวค่ำสมองก็ยิ่งสับสนว่าจะให้หลับจริงหรือยัง แล้วอย่าลืมนะครับว่าระบบการฟื้นฟูในร่างกายก็เปลี่ยนไปตามวัย เช่น โกรทฮอร์โมนที่หลั่งตอนหลับลึก จะหลั่งน้อยลงเมื่อเราอายุมากขึ้น เพราะฉะนั้นถ้าเราไปนอนเร็วเกิน ช่วงหลับลึกก็อาจจะไม่ถึง แล้วการซ่อมแซมร่างกายก็จะไม่เกิดขึ้นอย่างเต็มที่ ผลที่ตามมาก็คือ ตื่นมาแล้วรู้สึกเหมือนไม่ได้พัก แม้จะนอนมา เจ็ดถึงแปด ชั่วโมง พูดง่ายๆก็คือ พออายุเยอะขึ้น ร่างกายเราก็เหมือนเครื่องจักรที่ต้องปรับเวลาเปิดปิดใหม่ ระบบเดิมๆที่เคยใช้งานได้ดีในวัยหนุ่มสาว อาจจะต้องปรับใหม่ให้เข้ากับช่วงวัย และการเข้าใจสิ่งเหล่านี้จะทำให้เราไม่โทษตัวเอง เวลานอนเยอะแต่ไม่สดชื่น หรือตื่นกลางดึกบ่อย เพราะมันคือธรรมชาติไม่ใช่ความผิดของเราเลย อีกเรื่องที่อยากให้สังเกตคือ พฤติกรรมบางอย่างที่เปลี่ยนไปแบบไม่รู้ตัว เช่น คนสูงวัยหลายคนจะเคลื่อนไหวน้อยลงในช่วงบ่ายทำให้พลังงานเหลือเยอะตอนหัวค่ำพอถึงเวลาก็เลยนอนไม่หลับลึก เพราะร่างกายยังไม่เหนื่อยพอ หรือบางคนกินข้าวเย็นเร็วมาก เช่นหกโมงเย็น แล้วพอท้องว่างตอนเที่ยงคืน ก็รู้สึกหิวจนนอนไม่ต่อ พฤติกรรมเล็กๆ แบบนี้สะสมจนกลายเป็นวงจรการนอนที่ไม่สมดุลได้ง่ายมากครับ และถ้าเราไม่รู้ที่มาของมัน เราก็จะแค่คิดว่า เอ๊ะ หรือเรานอนไม่ดีเพราะอายุมาก แต่จริงๆ แล้วมันมีหลายระบบในร่างกายที่เปลี่ยนพร้อมกัน และส่งผลต่อการนอนทั้งหมด ทั้งหมดนี้คือการเปลี่ยนแปลงแบบเงียบๆ ที่คนวัย ห้าสิบ ขึ้นไปต้องเจอ และพอเรารู้แล้ว เราก็จะเข้าใจว่าทำไมการเข้านอนเร็วเกินไป มันอาจไม่ได้ช่วยให้เรานอนดีขึ้นเสมอไป แต่กลับกลายเป็นว่าเราไปขัดกับจังหวะธรรมชาติของร่างกายแทน แค่นี้เราก็จะไม่กังวลมากเกินไปเวลานอน แล้วรู้สึกไม่เต็มอิ่ม เพราะมันไม่ใช่ปัญหาใหญ่ที่แก้ไม่ได้ครับ เดี๋ยวในหัวข้อต่อไปเราจะมาหาคำตอบกันว่า แล้วเวลาไหนกันแน่ที่เหมาะที่สุดกับคนวัยเรา เพื่อให้ร่างกายได้หลับลึก พักผ่อนเต็มที่และตื่นมาแบบสดชื่นจริง ๆ มาถึงหัวข้อที่ สาม กันแล้วครับ เวลานอนที่ดีที่สุดสำหรับวัยนี้คือช่วงไหนกันแน่ หลายคนฟังมาถึงตรงนี้ก็คงเริ่มสงสัยแล้วว่า ถ้านอนเร็วเกินไปไม่ work แล้วเราควรนอนตอนไหน ร่างกายถึงจะได้พักเต็มที่หลับลึกจริง ๆ วันนี้เราจะมาเฉลยครับ ว่าช่วงเวลาไหนคือช่วงทองสำหรับการนอนของคนวัยเรา ก่อนอื่นเลยต้องบอกว่าร่างกายเราทุกคนมีวงจรชีวภาพที่ค่อนข้างใกล้เคียงกัน โดยเฉพาะเรื่องการหลั่งเมลาโทนิน ซึ่งเป็นฮอร์โมนที่ช่วยให้เรารู้สึกง่วง และส่งสัญญาณให้ร่างกายเข้าสู่โหมดพักผ่อน ในคนทั่วไปเมลาโทนินจะเริ่มหลั่งมากขึ้นในช่วง ยี่สิบเอ็ด ถึง ยี่สิบสอง นาฬิกา และพุ่งสูงสุดประมาณเที่ยงคืน แต่ในกลุ่มผู้สูงอายุ วงจรนี้จะขยับขึ้นมาเร็วกว่าปกติ หนึ่งถึงสอง ชั่วโมง เช่น เริ่มหลั่งตั้งแต่ประมาณ สอง ทุ่ม และค่อยๆ ลดลงเร็วขึ้นเช่นกัน ฟังดูแล้วเหมือนว่าเราควรนอนเร็วใช่ไหมครับ แต่จริงๆ แล้วมันมีอีกสิ่งหนึ่งที่สำคัญไม่แพ้กัน นั่นก็คือช่วงเวลาหลับลึก งานวิจัยจาก Sleep Health Journal บอกว่าช่วงเวลาระหว่าง ห้า ทุ่มถึงตีหนึ่ง เป็นช่วงที่ร่างกายจะเข้าสู่ช่วงหลับลึกได้ดีที่สุด และเป็นเวลาที่โกรทฮอร์โมนหลั่งสูงสุด ถ้าเรานอนก่อนหน้านั้นมากเกินไป เช่น สอง ทุ่ม เมลาโทนินอาจจะพุ่งไม่ทัน อุณหภูมิร่างกายก็ยังไม่ลดลงพอ ทำให้เราหลับแต่ไม่เข้าสู่ช่วงหลับลึกจริง ๆ อีกจุดที่น่าสนใจคือ อุณหภูมิร่างกายของเราจะค่อยๆ ลดลงตามธรรมชาติในช่วงค่ำแล้วลดต่ำสุดประมาณตีสี่การนอนช่วงที่อุณหภูมิกำลังลดลง เช่น ยี่สิบสอง นาฬิกาถึง ยี่สิบสาม นาฬิกา จึงสอดคล้องกับกลไกธรรมชาติของร่างกาย ทำให้เราหลับง่ายขึ้น และเข้าสู่ช่วงซ่อมแซมได้เร็วขึ้น งานวิจัยของ Harvard Medical School ยังเสริมอีกว่า ผู้สูงอายุที่นอนช่วง ยี่สิบสอง ถึง ยี่สิบสาม นาฬิกา มีแนวโน้มหลับลึกมากกว่า และตื่นกลางดึกน้อยกว่าคนที่นอนก่อน สาม ทุ่มถึง สามสิบเปอร์เซ็นต์เพราะเข้ากับจังหวะของวงจรหลับได้ดีกว่า พูดง่ายๆก็คือ ถ้าเรานอนเร็วเกิน ร่างกายจะยังไม่พร้อมหลับลึก และถ้านอนช้าเกิน เมลาโทนินก็อาจเริ่มลดลงแล้ว ช่วงเวลาทองจึงอยู่ตรงกลางพอดี คือ ยี่สิบสอง ถึง ยี่สิบสาม นาฬิกา แน่นอนว่าเวลานอนที่ดีที่สุดอาจไม่ใช่ตัวเลขตายตัวสำหรับทุกคน แต่สำหรับวัย ห้าสิบถึงเจ็ดสิบ ปี ถ้าอยากได้คุณภาพการนอนที่ดีที่สุด แนะนำให้ลองปรับจังหวะให้เข้านอนช่วง สี่ถึงห้า ทุ่ม แล้วดูว่านอนหลับลึกขึ้นไหม ตื่นมากลางดึกน้อยลงหรือเปล่า บางคนอาจขยับได้ถึงห้าทุ่มครึ่ง โดยที่ยังรู้สึกสดชื่นอยู่ สิ่งสำคัญคือต้องดูคุณภาพหลังตื่นเป็นหลัก อีกอย่างที่อยากให้สังเกตคือ เวลาเราหลับแล้วรู้สึกตัวครั้งแรกตอนเช้า ถ้าตื่นประมาณตีห้าถึงหกโมงครึ่งแล้วรู้สึกสดชื่น นั่นคือสัญญาณดี แต่ถ้าเข้านอนเร็วมาก แล้วตื่นตอนตีสองตีสามนั่นแปลว่าเรานอนก่อนจังหวะร่างกายจะหลับลึกจริง ๆ เลยเข้าสู่ช่วงตื่นเร็วเกิน หลายคนที่ปรับมานอนช่วงสี่ทุ่มครึ่งแล้วรู้สึกดีขึ้น บอกคล้ายๆกันเลยว่า ตอนแรกนึกว่านอนเร็วจะดีกว่า พอขยับเวลาช้าออกนิดเดียว รู้สึกว่าหลับลึกขึ้นเยอะมาก นั่นแหละครับ คือคำตอบจากร่างกายเราเอง สุดท้ายอย่าลืมว่าสิ่งสำคัญไม่ใช่แค่จำนวนชั่วโมงนอน แต่คือช่วงเวลาที่เราหลับลง ให้เราหลับในจังหวะที่ร่างกายกำลังพร้อม มันจะพาเราเข้าสู่ช่วงหลับลึกได้ง่ายขึ้น ฟื้นตัวได้ดีขึ้น ไม่ต้องพึ่งยานอนหลับ และไม่ต้องฝืนตื่นแบบสลึมสลือในตอนเช้า ในหัวข้อถัดไปเราจะมาคุยกันครับว่า ถ้าตอนนี้เรายังติดนอนเร็วอยู่ เราจะปรับให้ร่างกายเข้าสู่ช่วงเวลาทองแบบนี้ได้ยังไง มีเคล็ดลับง่ายๆ ที่ใช้ได้จริง และเริ่มได้เลยในคืนนี้ มาถึงหัวข้อสุดท้ายกันแล้วครับ หัวข้อนี้สำคัญมาก เพราะเป็นจุดที่เปลี่ยนจากเข้าใจมาเป็นลงมือทำ ถ้าฟังมาทั้งหมดแล้วรู้สึกว่าตัวเองอาจนอนผิดเวลาอยู่ แล้วอยากลองปรับให้ดีขึ้น คำถามคือจะเริ่มยังไงดีล่ะ วันนี้ผมมีแนวทางง่ายๆ ที่ไม่ต้องใช้ยา ไม่ต้องลงทุนอะไรเลย แค่ค่อยๆ ปรับจังหวะชีวิตให้เข้ากับร่างกาย เริ่มจากข้อแรกครับ ขยับเวลานอนช้าออกทีละนิด สมมุติคุณเคยนอนตั้งแต่สองทุ่ม ไม่ต้องเปลี่ยนทันทีเป็นสี่ทุ่มนะครับ แค่ขยับทีละ สิบห้าถึงสามสิบ นาที ให้ร่างกายได้ปรับตัว ระหว่างนี้อาจหากิจกรรมผ่อนคลายเบาๆ เช่นอ่านหนังสือ ฟังเพลง นั่งหลับตาเบาๆ ก็ได้ อย่าทำอะไรที่ตื่นเต้นเกินไป เช่น ดูข่าวเครียดๆ หรือเล่นมือถือ ข้อที่ สอง ใช้แสงธรรมชาติให้เป็นเครื่องมือ หลายคนไม่รู้ว่าแสงมีผลต่อการหลั่งเมลาโทนินมาก ตอนเช้าให้พยายามออกไปรับแสงแดดประมาณ สิบถึงสิบห้า นาที จะช่วยรีเซ็ตนาฬิกาชีวิต ส่วนตอนเย็นพยายามลดแสงไฟจ้าๆ โดยเฉพาะแสงจากหน้าจอมือถือ ทีวี หรือหลอด แอล อี ดี ขาว เปลี่ยนเป็นไฟส้มอุ่นๆ จะช่วยส่งสัญญาณให้ร่างกายรู้ว่าใกล้เวลาพักผ่อนแล้วนะ ข้อที่ สาม ปรับกิจกรรมช่วงเย็นให้ช้าลง ถ้าหลังอาหารเย็นยังดูละครเข้มข้น เล่นโซเชียล หรือทำงานบ้านหนักๆ สมองจะยังตื่นอยู่ครับ เพราะมันยัง active ลองเปลี่ยนเป็นกิจกรรมช้าๆ เช่น เดินเบาๆ รอบบ้าน ฟังเพลงที่ฟังสบาย หรือฝึกหายใจลึกๆ บางคนใช้เทคนิคปิดจอทุกอย่างหลัง ยี่สิบ นาฬิกา แล้วรู้สึกหลับง่ายขึ้นชัดเจน ข้อที่ สี่ สร้างสัญญาณหลับให้ร่างกายจำได้ ทุกคืนควรมี routine ที่คล้ายกัน เช่น แปรงฟัน ล้างหน้า เข้าห้องน้ำ แล้วตามด้วยการนั่งเงียบๆ หรือจิบเครื่องดื่มอุ่นๆ เช่น น้ำขิง หรือนมอุ่น พอทำแบบนี้ทุกคืน ร่างกายจะเริ่มจดจำว่า อ๋อ ถึงขั้นนี้แล้ว แปลว่าใกล้หลับแล้วนะ มันจะช่วยให้ร่างกายเข้าสู่โหมดผ่อนคลายโดยอัตโนมัติ ข้อที่ ห้า หยุดกังวลเรื่องการนอนเร็วหรือนอนช้า สิ่งที่สำคัญกว่าคือ นอนให้ตรงกับจังหวะของตัวเอง ถ้าเรานอนช่วงที่ร่างกายกำลังพร้อม ร่างกายจะพาเราหลับลึกเองโดยไม่ต้องพยายาม พอเราตื่นมาแล้วรู้สึกสดชื่น แม้จะนอน ห้า ชั่วโมงครึ่ง มันก็อาจจะดีกว่าการนอน แปด ชั่วโมง แต่ฝันทั้งคืน ตื่นกลางดึกบ่อย เราจะไม่กังวลกับคำว่า นอนเร็วไว้ก่อนอีกต่อไป เพราะจริงๆ แล้วถ้าเราแค่นอนให้ตรงกับวงจรของร่างกาย แม้จะนอนช้ากว่าที่เคยคิดไว้ แต่คุณภาพการหลับจะดีขึ้นแบบชัดเจน และสิ่งนี้สำคัญกับวัยเรามากกว่าอะไรทั้งหมด บางคนที่เริ่มปรับแค่ สองถึงสาม วัน ก็เริ่มรู้สึกได้เลยว่า ตื่นมาไม่มึนหัว ไม่ตาแห้ง ไม่เพลีย พอได้หลับลึกสม่ำเสมอ ร่างกายจะเริ่มฟื้นตัวง่ายขึ้น ภูมิคุ้มกันก็ดีขึ้นตาม ทั้งหมดที่พูดมาไม่ต้องเปลี่ยนทันที ไม่ต้องทำพร้อมกัน เลือกข้อใดข้อหนึ่งก่อน แล้วค่อยๆเติมเพิ่มตามจังหวะของตัวเอง สุขภาพที่ดีไม่ใช่เรื่องเร่งรีบ แต่เริ่มจากการฟังร่างกาย และให้เวลาตัวเองปรับตัวครับ สรุปกันแบบสบายๆเลยนะครับ ฟังมาทั้งหมดนี้เราจะเห็นเลยว่า การนอนเร็วเกินไปอาจไม่ใช่คำตอบสำหรับคนวัยเราได้ เพราะร่างกายของคนอายุ ห้าสิบ ขึ้นไป มีวงจรการพักผ่อนของตัวเอง ถ้าเราไปฝืนจังหวะธรรมชาติ ถึงจะนอนนานก็ไม่ใช่ว่าจะหลับลึกหรือพักผ่อนได้จริงเสมอไป แต่ข่าวดีคือมันไม่ยากเลยครับที่จะเริ่มปรับ เราไม่ต้องทำทุกอย่างในคืนเดียว แค่ค่อยๆ ขยับเวลานอนให้เหมาะกับตัวเอง ลดแสงแรงๆตอนค่ำ หาอะไรช้าๆทำก่อนนอน แค่นี้ร่างกายก็จะเริ่มกลับเข้าสู่จังหวะที่ลงตัวได้แล้ว แล้วคุณล่ะครับ ตอนนี้นอนเวลาไหนกันอยู่ รู้สึกว่านอนได้ลึก หรือยังมีตื่นกลางดึกอยู่บ้าง ลองแชร์ประสบการณ์ของคุณในคอมเมนต์ได้นะครับ เพื่อนๆหลายคนอาจกำลังเจอเหมือนกัน เราอยู่ตรงนี้ด้วยกันครับ ค่อยๆดูแลตัวเองไปทีละวัน ขอบคุณที่อยู่ด้วยกันจนจบคลิป แล้วพบกันในคลิปต่อไปครับ ดูแลสุขภาพด้วยนะครับ